สวัสดีค่ะ สวัสดี ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้เรามีนิทานเรื่องใหม่ ชื่อเรื่องว่าสะไภ้ผู้มีบุญ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามารับฟัง รับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ นานมาแล้ว มีหญิงม่ายชื่อจิงอี้ เธอนั้นเป็นครอบครัวคนจีน หญิงสาวเพิ่งจะสูญเสียสามีไป โดยโรคระบาดคราใหญ่ และเมื่อสามีของเธอนั้นจากไปได้ไม่นาน เธอก็ต้องพบกับความเสียใจครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อพ่อกับแม่ของเธอนั้นก็มาจากเธอไปอีก จึงทำให้เธอนั้นต้องละเหเร่ร่อน หาบเร่ขายขนม ย้อนเวลาไปก่อนที่สามีของเธอนั้นจะจากเธอไป ทั้งสองสามีภรรยาเพิ่งแต่งงานกันได้ไม่นาน กำลังจะเริ่มร่วมสร้างฐานะไปด้วยกัน ทั้งสองได้ตกลงลงหลักปักฐาน เปิดร้านขายขนม หลังจากเปิดร้านมาได้ไม่นาน ลูกค้าก็แน่นร้าน ขายดิบขายดี เป็นเทน้ำเทท่า ทำขนมแทบไม่ทัน จึงทำให้เธอกับสามีนั้น มีเงินเก็บขึ้นมาได้จำนวนหนึ่ง แต่แล้วโชคก็ไม่เข้าข้างเขาทั้งสอง เมื่ออาสงสามีของเธอต้องมาพบกับโรคร้าย เธอจึงได้นำเงินเก็บที่มีไปรักษาอาสง และฟ้าก็ได้กลั่นแกล้งเธออีกครั้ง เมื่อเงินเก็บที่มีก็ได้หมดลงไป ซ้ำร้ายสามีของเธอก็ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนคืน วินาทีนั้น เธอแทบอยากจะหยุดหายใจ อยากจะตายตามสามีเธอไป ให้รู้แล้วรู้รอด แต่เธอก็นึกถึงคำสั่งเสียของอาซงผู้เป็นสามี จริงอีที่รัก ไม่ต้องรักษาข้าแล้ว เพราะโรคที่ข้าเป็นนั้น รักษายังไงก็ไม่มีทางหายหรอก เจ้าเก็บเงินเอาไว้ และใช้ชีวิตต่อไปให้ได้ สัญญากับข้าสิ หญิงสาวน้ำตาไหลพราก กอดศพสามีร้องไห้สะอึกสะอื้น กินไม่ได้ นอนไม่หลับ และเมื่อวันเวลาผ่านไป จึงทำให้เธอมีสติมากขึ้น วันที่โหดร้ายได้ผ่านพ้นไป จิงอี้ลุกขึ้นปาดน้ำตาต่อสู้กับชีวิต ห้าปีผ่านไป ก็มีประกาศว่ามีเรือสำเภาลำใหญ่จะล่องผ่านทะเลผ่านไปยังหัวเมืองต่างๆ รวมถึงเมืองไทย จิงอี้เธอก็เลยตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้า เพราะเมื่อไม่มีสามีแล้ว พ่อกับแม่ของเธอก็ไม่อยู่แล้ว เพราะโรคระบาดครานั้นทำให้พระคนที่รักจากเธอไปหมด เธอจึงตัดสินใจมาพร้อมกับเรือสำเภา เพื่อมาอยู่และปักหลักสร้างฐานะที่เมืองไทย โดยที่เธอนั้นมีเงินติดตัวมาไม่มาก แต่ก็พอจ่ายค่าเรือ แล้วก็เหลือไม่มาก เมื่อเรือมาถึงท่าน้ำที่เมืองไทย เธอลงจากเรือ พร้อมมองไปยังท้องฟ้า เธอได้แต่ภาวนาในใจว่า สักวันฟ้าจะต้องเปลี่ยนสี เธอเดินลงมาจากเรือ และสิ่งแรกที่เธอต้องทำก็คือ หาที่หลับที่นอน ในค่ำคืนนั้น เธอเดินหาที่นอน วนอยู่นานหลายชั่วโมง เพราะลำพังเงินที่มีอยู่ก็ไม่มากพอ ที่จะจ่ายค่าที่พัก เพราะเธอนั้นไม่ได้นอนพักแค่คืนเดียว เธอมองหาร้านขายของในย่านนั้นก็ปิดเกือบหมด และเธอเองก็เพิ่งมาประเทศไทยครั้งแรก เพราะในขณะนี้ก็เป็นเวลามืดค่ำแล้ว เธอเดินมาเรื่อยๆจนสุดซอย เธอเหนื่อยมากจึงได้ทรุดตัวลงที่ข้างถนน และทันใดนั้นเอง จิงอี้ เธอก็เหลือบไปเห็นป้าย ตัวหนังสือเขียนด้วยดินสอดำ ในป้ายเขียนว่า รับสมัครแม่บ้าน เธอปาดเหงื่อที่อาบแก้ม และไม่รอช้า รีบพยุงร่างที่เหน็ดเหนื่อยและหมดหวังจากการเดินทางมาแรมหลายเดือน เธอเดินตรงดิ่งมาที่หน้าร้าน จังหวะดีที่ไอเฮียเจ้าของร้านกำลังจะปิดประตูร้านพอดี จิงอี้จึงรีบตะโกน ถามเฮียไปว่า เฮียคะ ฉันเห็นเฮียขึ้นป้ายรับสมัครแม่บ้าน เฮียยังต้องการคนไหมคะ เฮียฮอเจ้าของร้าน มองจิงอี้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แล้วจึงได้ถามขึ้นว่า ลือไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหม อ้วไม่เคยเห็นหน้าลือมาก่อน เพราะถ้าเป็นคนแถวนี้ อ้วจะจำได้ ด้วยความที่ร้านของเฮียฮอนั้น เป็นภัตตาคารจีน ขายอาหารหลายชนิด และเปิดร้านมานานกว่า สามสิบ ปี จึงรู้จักคนในละแวกนี้เป็นอย่างดี ใช่จ้ะ ฉันเพิ่งเดินทางมาจากเมืองจีน ฉันเพิ่งลงเรือมา ยังไม่มีที่ไปเลยจ้ะเฮีย ลำพังเงินติดตัวมา ฉันก็มีมาไม่มาก แทบจะไม่พอจ่ายค่าที่พัก คืนนี้เลยด้วยซ้ำ เมื่อเฮียฮ้อได้ยินดังนั้น และเห็นท่าทางของจิงอี้ มีสีหน้า และแววตาที่อ่อนโยน และมีความตั้งใจที่จะหางานทำจริงๆ เพราะเธอนั้นไม่ได้เอ่ยขอข้าวกิน หรือขอเงินแม้แต่อย่างใด ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะดูเหน็ดเหนื่อย และหิวโหย เฮียฮ้อจึงได้รับเธอเข้าทำงาน ยังเลย ฉันเพิ่งขึ้นป้ายไปเมื่อเช้านี้เอง ถ้าอย่างนั้น คืนนี้ถ้าเธอยังไม่มีที่หลับที่นอน ก็มานอนซะที่นี่เลยก็แล้วกัน พอดีแม่บ้านคนเก่าเพิ่งลาออกไปเมื่อวาน จิงอี้ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ รีบยกมือไหว้ขอบคุณเฮียฮ้อ ก่อนที่จะเดินตามเฮียเข้าไปในร้าน เฮียฮ้อพาเธอมาดูห้องนอน ซึ่งเป็นห้องสี่เหลี่ยม มีเตียงนอนไม้เก่าๆ ที่สามารถนอนได้ และเป็นห้องพัดลมเพดาน ไง พอจะอยู่ได้ไหมล่ะ เฮียถามให้แน่ใจว่าเธอนั้นจะอยู่ห้องแคบแบบนี้ได้หรือเปล่า แค่มีที่นอน ก็เป็นบุญของฉันแล้วจ้ะเฮีย จิงอี้มัวแต่ดีใจที่ได้งานจนลืมถามไปว่าเธอจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่ แต่นั่นมันก็ไม่สำคัญ เท่ากับ ขอแค่เธอได้มีงานทำ และมีที่พัก ให้เธอแค่นี้เธอก็ดีใจที่สุดแล้ว เฮียฮ้อเมื่อเห็นท่าทางของจิงอี้ ดีใจและยิ้มออกมา เฮียฮ้อแอบมองเธอ แก้มที่แปะเปื้อนด้วยคราบเหงื่อ แต่ก็ยังมีความสวยสดใสจากภายในสู่ภายนอก เฮียฮ้อยิ้มกริ่มออกมาก่อนจะพูดว่า นอนพักเอาแรงก่อนเถอะ พรุ่งนี้ค่อยคุยเรื่องละเอียดเรื่องงานกัน แล้วเฮียจะให้แม่บ้านเอาข้าวมาให้ ดูท่าแล้ว เจ้าคงยังไม่ได้กินข้าวละสิ หลังจากนั้นเฮียฮ้อก็เดินออกจากห้องไป เช้าวันต่อมา เฮียฮ้อได้บอกรายละเอียดงานทั้งหมด รวมทั้งดูแลอาม่าแม่ของเฮียที่กำลังล้มป่วยนอนติดเตียง เพราะจ้างใครมาก็ไม่มีใครดูแลอาม่าได้ดีเลย มีแต่ทำเอาหน้าแต่พอลับหลัง ก็ทำด้วยความไม่เต็มใจ และเมื่อจิงอี้ได้เริ่มงาน เธอนั้นเป็นคนที่มีความขยันอยู่แล้ว เธอช่วยงานเฮียทุกอย่าง โดยไม่ปริปากบ่นสักคำ รวมถึงดูแลอาม่าด้วย ถึงแม้ว่าเธอจะได้ค่าแรงตามที่ตกลงกันไว้ แต่เธอก็ไม่เคยปริปากบ่น เธอดูแลอาม่าราวกับว่าอาม่านั้นเป็นญาติผู้ใหญ่ของเธอเอง จิงอี้ดูแลทุกอย่างโดยไม่รังเกียจ จนทำให้อาม่านั้น รักและเอ็นดูเธอมาก อาม่าอยากได้เธอมาเป็นลูกสะใภ้ก่อนที่ตัวเองนั้นจะจากโลกนี้ไป เพราะว่าอาม่านั้นรู้ตัวดีว่า ท่านจะอยู่ได้อีกไม่นาน อยู่มาวันหนึ่ง อาม่าจึงได้เรียกจิงอี้มาถาม เพื่อให้แน่ใจว่า เธอนั้นมีใจให้กับเฮียฮ้อหรือไม่ อาม่าเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เธอถามขึ้น เมื่อจิงอี้วางมือจากการเช็ดตัว และเปลี่ยนชุดจากชุดลำลองเป็นชุดนอนให้อาม่า อาม่าอยากถามเจ้าว่า เจ้าน่ะ มีลูกมีสามีอยู่หรือเปล่า เพราะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ก็หลายปีแล้ว ม่าไม่เห็นเจ้าจะพูดถึงลูก พูดถึงสามีเลย และที่สำคัญ ม่าก็ไม่เห็นว่าเจ้าจะขอลากลับไปเยี่ยมบ้าน จิงอี้เมื่อได้ฟังดังนั้น จึงเล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองทั้งหมดให้กับอาม่าได้ฟัง และเมื่ออาม่าได้ฟังก็เข้าใจแล้วก็ยิ้มออกมา อาม่าได้ลูกสะใภ้สมใจแน่ๆ อาม่าคิดในใจ เพราะว่าเฮียฮ้อนั้นมัวแต่ทำงาน และดูแลร้านดูแลทุกคน จนไม่มีเวลามองหาผู้หญิงคนไหนเลย และหลังจากอาม่าคุยกับอิงจี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เช้าวันต่อมา อาม่าก็ได้สอบถามความในใจของเฮียฮ้อผู้เป็นลูกชาย อาฮ้อ รือรักอาอีหรือไม่ เฮียฮ้อเมื่อได้ยินดังนั้น ด้วยความที่ตนนั้นก็รักจิงอี้อยู่แล้ว จึงตอบอาม่ากลับไปว่า ผมรักอีครับม่า ตั้งแต่อีมาอยู่ที่นี่ อีช่วยผมดูแลร้าน ช่วยผมดูแลม่า ชาตินี้ผมคงหาผู้หญิงที่ดีแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ลือแน่ใจนะอาตี อาม่าถามให้แน่ใจ ก่อนที่จะเรียกทั้งสองมาคุยกัน แต่อิงจี้นั้นกลับรู้สึกอายที่ตัวเองนั้นเคยเป็นม่ายและไม่มีทรัพย์สมบัติติดตัวอะไรมาเลย มีก็เพียงแต่เงินเดือนที่เก็บออมเอาไว้จากการทำงานที่นี่ จิงอี้ จึงคิดมากและไม่กล้าตอบตกลงทั้งๆที่ความจริงแล้ว เธอก็รักอาเฮียเหมือนกัน อาม้าเมื่อเห็นสีหน้าและกริยาของอิงจี้ จึงพูดขึ้นว่า จิงอี้เอ้ย เจ้าอย่าคิดมากไปเลย คนเราทุกคนล้วนแล้วแต่มีอดีตด้วยกันทั้งนั้น การเป็นม่ายไม่ใช่ความผิดของเจ้า ถ้าเจ้ารักอาตีและเจ้าทั้งสองรักกัน แค่นี้มันก็มากพอแล้ว ทั้งสองก้มกราบเท้าอาม่า อิงจี้ร้องไห้ออกมาด้วยความซาบซึ้งใจ ไม่คิดเลยว่า ชีวิตของหญิงม่ายอย่างเธอจะได้มีบุญ มีวาสนา ได้สามีใหม่ และได้แม่สามีที่แสนดีแบบนี้ จากนั้นอาม่าก็จัดงานยกน้ำชาให้กับทั้งสอง และได้มอบที่ดิน ร้านค้า และโฉนดทั้งหมดให้กับทั้งสองได้ดูแล และช่วยการทนุบำรุงรักษาต่อไป ทั้งเฮียฮ้อและจิงอี้ก็อยู่กันอย่างมีความสุข ทุกคนล้วนมีอดีตด้วยกันทั้งนั้น ฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับมันนะคะ เพราะชีวิตจะต้องเดินไปข้างหน้า ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ถ้าชื่นชอบสะไภ้ผู้มีบุญ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ